ก็ ในช่วง พระรับบาตรเสร็จ ก็จะได้ฟังธรรมกันทุกวัน อาตมาก็ได้ทำหน้าที่ การเผยแผ่ธรรมะ เพื่อชำระจิตขัดเกลา ให้อกุศล ที่เกิดแล้วก็ให้ บรรเทาลง และให้อกุศลนั้นก็สิ้นสุดลง ไปในที่สุด และกุศลใดที่ไม่เกิดก็ให้เจริญยิ่งขึ้น เจริญถึงคำว่ากุศลนั้น ไม่เสื่อมไปจากจิตนี้อีก ตลอดกาล ถ้าใครทำได้นี่ถือว่าถึงจุดสุดยอดของคำว่าความเพียรชอบ นี่คือนัยยะของคำว่าความเพียรในพระพุทธศาสนา เพียรกุศลให้ถึงพร้อม และรักษากุศลไม่ให้เสื่อมลงอีกเลย ถ้าเหมือนเป็นว่าวก็คือว่าวที่ติดลมบน เขาก็จะอยู่โดย โดยจิตที่เขาอยู่ด้วยคำว่ากุศลเป็นสิ่งหล่อเลี้ยงจิต จากนี้คือการดำเนินชีวิตที่เป็นไปด้วยกุศลจิตกุศลธรรม นั่นคือชีวิตที่เป็นบุญ คนนี้ไม่มีคำว่าขาดทุน จะมีฐานะ แบบไหนก็ตามเขาไม่ขาดทุนชีวิตที่ได้กำเนิดเกิดมาในชาติที่เป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา เขาไม่ขาดทุนแล้ว อย่างธรรมานี่ธรรมากำไรชีวิตแล้วตอน กำไรจน กำไรถึงจุดที่ว่า เรามาแบ่งปันกันดีกว่า เรามาเจือจานกันเรามาเป็นผู้ให้กัน นี่เป็นการบอก ชัดเจนว่า เรากำไรชีวิตแหละ แล้วก็ไม่เดินไปในทางผิดเลย ความเมาทั้งหลายไม่ข้องเกี่ยว ไม่ว่าอะไรทั้งหมด ไม่ต้องการ แม้คำว่าสิ่งบำเรอก็ไม่ต้องการ แค่บำรุงธาตุขันธ์ พอแล้ว นี่คือหลัก ที่ควรเป็น ถ้าเราเข้าใจ ในการใช้ที่ถูกต้อง ความวุ่นวายก็จะลดลงไป โดยเฉพาะการอยู่ด้วยคำว่าผู้มีศีล ก็อยู่ด้วยการไม่เบียดเบียน กันและกัน และการอยู่ด้วยการใช้ธรรมะ เป็นเครื่องอยู่ การใช้ชีวิต ก็ได้อานิสงส์ก็คือจิตที่ผ่องใส ใจ ที่เบิกบาน นี่ไง จิตผ่องใส ไม่หมองใจ กลายเป็นสุข จะแบกทุกข์มัวเมา ในความหลง อาศัยธรรมะ ขัดเกลาชำระตน ความมืดมนมืดมิดที่ติดมา นี่ไง มันชัดเจนแล้ว อาตมารู้ชัดเจนว่าอาตมาเดินไปสู่ความสว่าง เพราะใจไม่มืด เริ่มจากเห็นตัวเอง ทำอะไรก็รู้ คิดอะไรก็เห็น จิตกำหนดยังไง เราก็รู้สภาพธรรมที่ กำหนดลงไป นี่ไงที่บอกอยู่อย่างผู้เจริญสติ อยู่อย่างผู้ที่มีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม และสิ่งที่กำหนดก็คือเราอยู่กับคำว่ากรรม คือการกระทำ ฉะนั้นสิ่งที่เห็น ทั้งหมด กรรมจำแนกสัตว์ดีเลว ตามการกระทำ กัลยาณังวาจาปาปะกังดีหรือชั่ว เราก็จะได้รับผลแห่งกรรมนั้น ไม่เร็วก็ช้า ไม่ช้าก็เร็ว เพราะ สิ่งนั้นคือเราเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา แล้วสุดท้ายเราก็ต้องเป็นผู้รับ เหมือนเราสร้างความโกรธขึ้นมา เราปฏิเสธไม่ได้ว่าจิตเราจะไม่เร่าร้อน อันนี้ชัดเจนไม่ต้องรอชาติหน้า ปัจจุบันนี่แหละ เราเห็น สิ่งที่เราทำผิดเราก็ร้อนใจ ถ้าคุณยังทำมึนชาเดี๋ยวภัยจะมานี่หนักกว่าร้อนใจทีนี้ จะกลายเป็นคำว่าความทุกข์ ที่เราร้อน แต่มาไม่ละ <coughs> ใช้อย่างกำไรชีวิต อะไรที่เป็นกุศล แต่มาจะไม่รอช้าที่จะทำ อะไรที่เป็นคำว่าบาปแล้วก็กรรมไม่ดี แต่มาก็จะหยุดทันที จะไม่คิดต่อ จะไม่ปรุงแต่งต่อ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะได้อะไร หรือจะเสียอะไร อาตมาไม่ไปต่อ เพราะอาตมาถือว่านั่นคือทางตันต้องถอยอย่างเดียว เมื่อวานก็สอนให้เห็นแล้ว อาตมาเข้าไปในที่ลูกรัง ยิ่งเข้าไปทางตันยิ่งลึก ต้นไม้สองฟากฝั่ง ไปไม่เป็นแล้ว รู้แล้วว่า ถ้าฝืนไปก็มีแต่พังอย่างเดียว แล้วก็ที่ระหว่างที่ไปก็ เสียหายไปด้วย เสียเวลาด้วย อาจจะเจ็บปวดถูกขูดขีดไปด้วยถ้าเป็นชีวิต ก็ต้องยอมถอย ถ้าเดินหน้าแล้วพัง ทำไมไม่ถอย เสียเวลา ดีกว่าที่เราจะ ไม่ยอมรับความจริง แล้วจะฝืนไปถึงจุดที่ แก้ไขไม่ได้ หลายชีวิตที่พยายามฝืนจนแก้ไขไม่ได้ ก่อนจะถึงคำนี้ ทำไมไม่หยุดก่อนนะ อาตมาให้ธรรมะของจริงสอนอาตมา แล้วบอกแล้วว่าเราต้องยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ถ้าคุณยังมโนอีก เราจะไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ความปลอดภัย แม้แต่ความสงบสุข หรือแม้แต่ฐานะทรัพย์สินชื่อเสียงเงินทอง มันจะพังไปหมด เข้าใจแล้ว รู้แล้ว เห็นแล้ว ก็จงเปลี่ยนความคิดนั้นเสีย ความคิด คือคำว่าทิฏฐิ เราเติมเข้าไปสัมมาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิ เราเติมลงไปเอง คุณคิดอะไร คุณคิดแบบไหน คุณคิดทำไม คุณคิดแล้วได้อะไร หรือสิ่งนั้นอันชอบแล้วด้วยความคิด อาตมาจึงบอกว่าความคิดมีผิดถูก ความคิดมีผิดและถูก แต่ความโกรธนี้ผิดอย่างเดียว ฉันต้องดูด้วย จึงใช้คำว่ามีสติระลึก มีปัญญาพิจารณา แล้วจึงมีคำว่าเหตุผลขึ้นมาทันที หลายคนบอกคุณมันสิ้นคิด คุณทำอะไรไม่คิด ชีวิตคุณถึงพังหมด แล้วคนอื่นก็พังไปด้วย โดยเฉพาะ คนที่อยู่ในครอบครัวเรา หรือคนที่ร่วมงานกับเรา ได้รับผลกระทบ ไม่มากก็น้อย คนที่เสื่อมที่สุดมีอยู่สูตรหนึ่ง มีมานพผู้หนึ่งเดินมา ชายผู้หนึ่ง ใช้คำว่าชายผู้ บ่นพร่ำมาเลย ในครั้งพุทธกาล ข้าพระเจ้าเป็นผู้เสื่อมหนอ ข้าพระเจ้าเป็นผู้เสื่อมหนอ เสื่อมหนอ จน เดินทางถึงที่ พระพุทธเจ้าประทับอยู่ จึงได้ตรัสถามว่าเหตุใดจึงกล่าวว่าเธอเป็นผู้เสื่อมหนอ ข้าพุทธเจ้าเป็นผู้เสื่อมแล้วหนอจากยศ จากลาภ จากอำนาจ จากชื่อเสียง แม้แต่ญาติมิตรทั้งหมด บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นผู้เสื่อมหนอ เสื่อมหนอ พระพุทธเจ้าตรัสบอกดูก่อน บุคคลที่เสื่อมโดยแท้ คือบุคคลที่เสื่อมจากปัญญา นี่แหละคือผู้เสื่อมหนอ เท่านั้นแหละฟังปุ๊บ เหมือนได้ชีวิต ได้สติ ได้ปัญญา ได้แสงสว่าง ระลึกปุ๊บ เออใช่ ผู้เสื่อมโดยแท้จริงคือเสื่อมด้วยคำว่าปัญญา วันไหน เราจะเห็นคนที่เสื่อมด้วยปัญญาชีวิต แม้แต่เดินพร่ำยังเดินไม่ได้ อาจจะอันตรายหรือ ทุกอย่าง เลวร้ายกว่านี้ และให้ผลกระทบกับคนอื่นด้วย ต้องระวัง คำว่าเสื่อมเนาะเสื่อมเนาะ ต้องดูเหตุด้วย แต่พระพุทธเจ้ายกเรื่องคำว่า แท้จริงคือผู้ที่เสื่อมด้วยปัญญา นี่ไง ก็คือคนเดินผิดทางนั่นแหละ เป็นมิจฉาทิฏฐิ ถ้ามาใช้คำนี้เสมอ มิจฉาทิฏฐิ บังปัญญา มานะทิฏฐิ ฆ่าคนโง่ เพราะความถือตัวมากไปถือตนมากไป แบกโลกนี้มากไปสุดท้ายมันทับเราตายนึกเลยว่าเราจะมีกำลังแบกโลกนี้ได้นาน คุณจะเป็นใครคุณไม่มีสิทธิ์จะแบกโลกใบนี้ได้นานหรอก อาตมา ไม่แบกโลกนี้ยังไม่ว่าอาตมาจะนั่งอยู่บนโลกใบนี้ด้วย ดูเห็นการหมุนในกงจักรกงเกวียนของสรรพสิ่งด้วยคำว่ากรรม คือสิ่งที่ทำและผลที่ย้อนกลับมาคือชะตากรรม บัดนี้อาตมาไม่โทษ ไม่โทษอะไรละ ถ้าจะโทษโทษวัฏฏะคือคำว่าความเกิด นี่ไง แต่คำนี้จะพูดต้องใช้สติและปัญญาให้ถึงที่สุดแล้วสรุปคำนี้ถ้าจะโทษโทษวัฏฏะ คือความเกิด ในความเกิดมีคำว่าชะตาในชะตามีคำว่ากรรมที่เราทำไว้ สุดท้าย หน่อไผ่งอกจากกอไผ่ ปลีกล้วยเกิดจากต้นกล้วย อาศัยเหตุแล้วก็ผล เมื่อสมบูรณ์แล้วก็เกิดสิ่งนั้นขึ้น หลายคนยังประมาทคำว่ากรรมอยู่ระวังคำว่ากัมมุนาวัตติโลโก ระวัง ระวังให้ดี เอานะ ก็ จากนี้พระสงฆ์จะได้พิจารณาอาหาร หันธรรมยังตั้งคณิกะปัจเจเวคณปาทังพนามาเส ปฏิสังขายโยนิโสปินทปาตังปฏิเสวามิ เราย่อมพิจารณาโดยแยบคายแล้วฉันบิณฑบาต เนวทวายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามทายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันดนายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายา ไม่ให้เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายสถิติยา แต่ให้เป็นไปเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายา เพื่อความเป็นไปได้แห่งอัตภาพ วิหิงสุปรติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พระมจริยานุคหายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจเวทนังปฏิหังคามิ โดยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนา คือความหิว อาวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรชาติ อันหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่อย่างผาสุกด้วย จะมีแก่เรา ดังนี้ ตั้งใจรับพร แผ่บุญกุศลกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปปะเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาน จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะ อภิวาดนาสิริสานิจังวุตตาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังรัตนัตยานุภาเวนะ รัตนัตยเตชะสา ดุขโรกภยาเวราโสกาสตุจุปัตตวัง อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต จยสิทธิธนังลาภังโสติภาคยังสุขังบาลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุติจยสวา สัตวัสสาจะอายุจาชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบาบุทธานุภาเวนัสตตาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัมบมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบธรรมานุภาเวนัสตตาโสทิภวันตุเตภาวะตุสัมบมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมบสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต อ้าว ก็วันนี้ก็ยังออกโปรดญาติโยมไปนะ ก็อาจจะสายนิดนึงก็ดู วันนี้อาจจะไปทาง นครนายกวันนี้นะเดี๋ยวดู ก็ขอเชิญ นิมนต์พระคุณเจ้าทำภัตตกิจฉันอาหาร แม่ชีก็พิจารณาอาหารนะพร้อมญาติโยมและทานเป็นยาอายุวัฒนะกัน ขอเชิญศรัทธาเจ้าภาพร่วมรับประทานอาหารพร้อมกัน